คิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าวันนี้สุภาษิตบทที่สิบสี่ วิธีใช้ชีวิตที่ได้กำไร พระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตของเราได้อย่างไรเราดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญ ทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับสุภาษิตบทที่สิบสี่ สามสิบห้าข้อนะครับ หญิงที่มีปัญญาสร้างบ้านของเธอขึ้น แต่หญิงโง่รื้อมันลงด้วยมือตนเอง คนที่ดำเนินชีวิตอย่างเที่ยงธรรมย่อมยำเกรงพระยาเวห์แต่คนที่ทางของเขาคดก็ดูหมิ่นพระองค์ ในปากของคนโง่มีไม้เรียวที่จะลงโทษความหยิ่งของเขา แต่ริมฝีปากของคนมีปัญญาจะปกป้องตนไว้ ที่ใดไม่มีวัวผู้รางหญ้าก็ว่างเปล่า แต่พืชผลมากมายได้มาด้วยแรงวัว พยานที่ซื่อสัตย์ ไม่มุสาแต่พยานเท็จหายใจออกมาเป็นคำมุสา คนที่ชอบเยาะเย้ยแสวงหาปัญญาแต่ไม่พบ ถึงกระนั้นความรู้ ก็ง่ายสำหรับคนที่มีความเข้าใจ จงไปให้พ้นหน้าคนโง่ เพราะเจ้าจะไม่พบถ้อยคำแห่งความรู้ในเขา ปัญญาของคนสุขุมคือการเข้าใจ ทางของตน แต่ความโง่ของคนโง่คือการหลอกลวง คนโง่เยาะเย้ยเครื่องบูชาชดใช้บาป แต่คนเที่ยงธรรมเป็นที่ทรงโปรดปราน จิตใจรู้ความขมขื่นของใจเอง และไม่มีใครอื่นมาเข้าส่วนความชื่นบานของมัน บ้านของคนอธรรมจะถูกทำลาย แต่เต็นท์ของคนเที่ยงธรรมจะรุ่งเรือง มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูกแต่ปลายทางคือความมรณะ แม้ในขณะหัวเราะใจก็อาจเศร้าหมอง แต่ความยินดี ก็อาจมีปลายทางเป็นความโศกสลด คนเลวจะได้ผลตอบแทนจากทางของเขาอย่างสะสม และคนดีก็จะได้ผลตอบแทนจากการกระทำของตน คนรู้น้อยเชื่อทุกอย่าง แต่คนสุขุม พิเคราะห์ดูอย่าง ดูย่างก้าวของตน คนมีปัญญาย่อมระวังตัวและหันจากความยุ่งยาก แต่คนโง่ขาดการยับยั้งตนและประมาท คนขี้โมโหทำสิ่งโง่เขลา และคนเจ้าเล่ห์เป็นที่เกลียดชัง คนรู้น้อยได้ความโง่เป็นมรดก แต่คนสุขุมจะมีความรู้เป็นมงกุฎ คนชั่ว กราบคนดี คนอธรรมกราบคนที่ประตูบ้านของ คนชอบธรรม คนยากจนนั้นแม้เพื่อนบ้านของตนก็รังเกียจ แต่คนมั่งคั่งมีสหายมากมาย คนที่ดูหมิ่นเพื่อนบ้านของตนก็เป็นคนบาป แต่คนที่เมตตาคนยากจนก็เป็นสุข คนที่คิดการชั่วนั้น ไม่ผิดหรือ ส่วนคนที่คิดการดีก็พบความจงรัก ภักดีและความชื่อความซื่อสัตย์ มีกำไรอยู่ในงานที่ เหนื่อยยากทุกอย่าง การเพียงแต่พูดนั้นโน้มไปทางความขาดแคลน มงกุฎของคนมีปัญญาคือความมั่งคั่งของเขา แต่ความโง่เป็นพวงมาลัยของคนโง่ พยานที่พูดความจริงเป็นผู้ช่วยชีวิต แต่ผู้ที่หายใจออกมาเป็นคำมุสาก็เป็นคนขายเพื่อน ผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์ย่อมมีสวัสดิภาพ ลูกหลานของเขาจะมีที่ลี้ภัย ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นน้ำพุแห่งชีวิต เพื่อให้คนหลีกจากบ่วงมรณาได้ ศักดิ์ศรีของพระราชาอยู่ในมวลชน หากไร้ประชาชนเจ้านายก็วิบัติ คนที่โกรธช้าก็มีความเข้าใจมาก แต่คนที่โกรธเร็วก็ยกย่องความโง่ จิตใจสงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่ความอิจฉาทำให้กระดูกผุ ผู้ที่กดขี่คนยากจนก็ ดูถูกพระผู้สร้างของเขา แต่ผู้เมตตาคนขัดสนก็ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ คนอธรรมถูกคว่ำลงตามกรรมชั่วของเขา แต่คนชอบธรรมมีที่ลี้ภัย เมื่อเขาตาย ปัญญาอาศัยอยู่ในใจของคนที่มีความเข้าใจ และปัญญาเป็นที่ประจักษ์แม้ในความคิดของคนโง่ ความชอบธรรม ย่อมเชิดชูประชาชาติ แต่บาปเป็นสิ่งที่น่าอายมากแก่ชนชาติ ข้าราชการที่ฉลาดย่อมได้รับความโปรดปรานจากพระราชา แต่พระพิโรธของพระองค์ก็ตกแก่ผู้ที่ประพฤติน่าอับอาย ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องนี่คือพระชนะของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะครับ เป็นถ้อยคำที่ทำให้เราเห็นถึงชีวิตที่ เกิดผลชีวิตที่ได้กำไรชีวิตที่สูงขึ้นชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ที่พระเจ้าประสงค์ให้เราเป็นแบบนั้น พระเจ้าไม่ประสงค์ให้เราเป็นคนโง่เขลาไม่ประสงค์ให้เราเป็นคนล้มเหลวในชีวิตไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต พระเจ้าไม่ประสงค์ให้เรา ขัดสน ในปัจจัยในการใช้ชีวิตแต่พระเจ้าประสงค์ให้เราเป็นคนที่ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเพียบพร้อมนี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์และพระองค์ก็มีวิธีการของพระองค์ให้กับเรา พี่น้องในวันนี้เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ได้กำไรในพระธรรมของพระเจ้า ก็บอกกับเรานะครับคนที่ ได้กำไร เริ่มจากการที่ ถ่อมตัวลง ถ้าหากว่าเราคนหนึ่งคนใดที่ยกตัวขึ้น นะ ไม่ได้ถ่อมตัวลงยอมรับในข้อจำกัดของตัวเอง ชีวิตของเขาก็จะถูกจำกัดในเรื่องของความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของสติปัญญา ความรู้ความเข้าใจที่คิดว่ามีพี่น้องครับในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่ามีทางหนึ่งที่คนคิดว่าถูกแต่ปลายทางคือความมรณะคนที่ ชีวิตจะมีกำไรในการใช้ชีวิตก็คือเขาจะต้องยอมรับว่าในเวลานี้เขายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ต้องการที่จะ ทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมากขึ้นและมากขึ้น ถ้าเราคิดว่าโอ้ชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่ทำถูกแล้วทำดีแล้วไม่มีทางอื่นแล้วที่จะดีไปกว่านี้แล้วพี่น้องเรากำลัง ดำเนินชีวิตที่ ขาดกำไร ชีวิตที่ไม่สามารถที่จะเพิ่มพูนกำไรในการใช้ชีวิตคือความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างจะไม่เพิ่มพูนขึ้นมาเลย เราจะขาดทุนในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความเข้าใจในการใช้ชีวิตเลย ในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่าปลายทางนั้นคือความมรณะปลายทางคือหายนะปลายทางคือความวิพินาศพินาศนั่นเองนะครับฉะนั้นเริ่มต้นด้วยการที่ยอมรับข้อจำกัดและก็หาความรู้จากคนรอบข้างจากคนอื่น ในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่า คนที่ จะได้กำไรจะต้อง ออกจากชีวิตของคนที่ กลุ่มคนที่ปฏิเสธความรู้กลุ่มคนที่ไม่แสวงหาความรู้ในพระธรรมของพระเจ้าข้อที่เจ็ดบอกว่าจงไปให้พ้นหน้าของคนโง่เพราะเจ้าจะไม่ได้พบถ้อยคำแห่งความรู้ความเข้าใจ ความรู้ในพวกเขา ดังนั้นพี่น้องถ้าเราต้องการชีวิตที่มีกำไรเราจะต้องไปอยู่กับคนที่เขา มีความรู้ความเข้าใจหรือสติปัญญา เราจะไม่ขาด ถ้าเราอยู่กับคนที่ เป็นคนที่ไม่มีสติปัญญาเป็นคนที่ไม่เฉลียวฉลาดเราจะไม่พบถ้อยคำแห่งความรู้ความเข้าใจในชีวิตของพวกเขาเลย ฉะนั้นเราจะออกจากกลุ่มคนที่ ปฏิเสธ ความรู้เราจะออกจากกลุ่มคนที่ ไม่กระตือรือร้น ไม่สนใจในเรื่องการพัฒนาชีวิตในการปรับปรุงแก้ไขชีวิตเอเมนนะครับ ถ้าเราต้องการชีวิตที่มีกำไรเราจะต้องคบกับคนที่เขาแสวงความรู้ความเข้าใจแล้วก็ชีวิตที่สูงขึ้นชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้ประชากรของพระองค์นั้นดำเนินชีวิตตาม ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า เราจะ พิเคราะห์ คนที่ ดำเนินชีวิต ที่ได้กำไรจะไม่ตัดสินใจ ในข้อที่สิบห้าบอกว่าคนรู้น้อยเชื่อทุกอย่างแต่คนสุขุมพิเคราะห์ทุกย่างก้าวของตน จะเป็นคนที่ มีความเชื่อแบบมีวิจารณญาณมีความเชื่อ แบบ มีเหตุมีผล แล้วก็ทุกก้าวเดินทุกการตัดสินใจทุกการเลือกของเขา จะเป็นการเลือกการตัดสินใจที่ผ่านการ แยกแยะ ผ่านการวิเคราะห์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ประเมินชีวิตในทุกย่างก้าวว่าชีวิตของเราเป็นยังไงที่ผ่านมาเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไง พี่น้องครับถ้าเราทำแบบนี้ชีวิตสูงขึ้นทางเดียวชีวิตมีกำไรทางเดียวนะการทำมาหากินการประกอบชีพหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำ พิเคราะห์ ชีวิตทุกก้าวเดินที่เราก้าวไปเอเมนนะครับนะ ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า ข้อที่ยี่สิบสามมีกำไรอยู่ในงานที่เหนื่อยยากทุกอย่าง การเพียงแต่พูดนั้นโน้มไปในทางความขัดสน โน้มไปในทางความขาดแคลน พระเจ้าไม่ต้องการให้ เราเป็นผู้ขัดสนเป็นผู้ขาดแคลนเป็นผู้ ขาดปัจจัย เอเมนนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องแลกมานั่นก็คือ งานที่ยาก งานที่ไม่ใช่ง่ายๆนะ พี่น้องครับถ้าหากว่า เราต้องการกำไรแต่เราทำแบบง่ายๆแบบ พื้นๆนะสิ่งเหล่านั้น ก็จะได้แค่พื้นๆได้แค่ง่ายๆแต่เมื่อเรา มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ ต้องทุ่มเทต้องอดทนต้องมุมานะต้องบักบั่น งานที่ยาก ก็จะให้ผลตอบแทนที่มากโดยเช่นเดียวกัน ดังนั้นประชากรของพระเจ้าจะไม่ ทำอะไรแบบ ที่ ไม่ทุ่มเท ไม่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง เมื่อเราทำในสิ่งที่ พระเจ้าประสงค์ให้เราทำจะต้องผ่านการฝึกการอดทนการ ผ่านประสบการณ์ต่างๆเยอะมากนะครับ แล้วพระองค์ตรัสว่าพระองค์จะให้กำลังเรี่ยวแรงกับเรา เราจะผ่านเราจะไปต่อได้ด้วย การส่งเสริมกำลังที่มาจากพระองค์ เราก็จะทำงานหนักทำงานยากทำงานที่ คนทั่วไปทำไม่ได้เราสามารถที่จะทำได้ พระเจ้าก็จะประทานพระพร ในพระธรรมย้ำนะครับว่ามีกำไรอยู่ในงานที่เหนื่อยยากทุกอย่าง ความมุ่งมั่นขยันขันแข็งความเอาจริงเอาจัง ได้กำไรแน่นอนนะครับพี่น้องเมื่อเราทำในสิ่งที่ยากคนอื่นเขาไม่ทำเราจะมีประสบการณ์ในการทำสิ่งที่ยากเหล่านั้น ประสบการณ์นั้นไม่มีใครเอาไปได้นะครับ จะอยู่ที่คนคนนั้นที่ทำในสิ่งที่ ได้ประสบการณ์ ในสิ่งที่ยากเหล่านั้น เขาจะมีประสบการณ์ในการจัดการแก้ไขปัญหาเขาจะมีประสบการณ์ในการหาวิธีที่จะทำงานยากเหล่านั้นเขาจะเข้าใจในการทำงานยากๆเหล่านั้นและชีวิตของเขาก็จะมีมูลค่าขึ้นมาชีวิตของเขาก็จะเป็นชีวิตที่ ได้กำไร ในด้านสติปัญญาในด้านความรู้ความเข้าใจในด้านประสบการณ์และในงานที่ทำก็จะได้กำไรด้วยเอเมนนะครับพี่น้องนี่คือการใช้ชีวิตที่ มีกำไรทางเดียวและที่สำคัญที่สุด พระธรรมของพระเจ้าบอกว่า เมื่อ เราดำเนินชีวิตอย่างชาญฉลาด ดำเนินชีวิตทำในสิ่งที่ยาก ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าก็ประทานให้กับเราฉะนั้นเราจะต้องยำเกรงพระเจ้า ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าความยำเกรงพระยาเวห์เป็นน้ำพุแห่งชีวิต เมื่อเราเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าพี่น้องชีวิต ก็เป็นเหมือนการหล่อเลี้ยงเป็นเหมือนต้นไม้ที่มีน้ำที่ อุดมสมบูรณ์แล้วก็เติบโต ก็ เกิดดอกออกผลในเวลาที่เหมาะสม เราจะต้องยำเกรงพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ด้วยการกระทำของเรานะครับ ในพระธรรมของพระเจ้ากล่าวต่อไว้ว่าปัญญาอาศัยอยู่ในใจของคนที่มีความเข้าใจนะข้อที่สามสิบสาม และปัญญา เป็นที่ประจักษ์แม้ในความคิดของคนโง่ เมื่อเราดำเนินชีวิตยำเกรงพระองค์เชื่อฟังพระองค์ทำตามพระองค์พระองค์เสริมกำลังเราในการทำงานยากนำงานที่มีกำไรสูงพี่น้องครับ เราก็จะมีสติปัญญาความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องต่างๆแม้ความคิดของคนรอบข้างแม้ความคิดของคน อื่นที่พูดคุย พูดกับเราพี่น้องเราจะเข้าใจคนแต่ละคนนะเขาคิดอย่างไรเขารู้สึกยังไงเป้าหมายของเขาเป็นยังไงเราจะเข้าใจในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าประสงค์พี่น้องเรา ได้กำไรในการ ใช้ชีวิตท่ามกลางผู้คน เราจะไม่ขาดทุนเราจะไม่เสียเปรียบ เราจะไม่ เสียดุลในเรื่องต่างๆเอเมนนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้านะครับวันนี้คุณใช้ชีวิตอย่างไร เราใช้ชีวิตแบบ มีกำไร หรือเราใช้ชีวิตแบบไม่แน่ใจว่าจะได้กำไรหรือเปล่า นะความรู้ความเข้าใจก็ยังเท่าเดิมอยู่ ประสบการณ์ก็ยังไม่มี นะในเรื่องต่างๆความยากของงานนี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเอาแต่งานง่ายๆหรือเปล่าพี่น้องในสิ่งนี้ เราคิดใคร่ครวญดูว่าเรากำลังดำเนินชีวิตเป็นแบบไหน เรากำลังทำ ในชีวิตของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับขอพระเจ้าทรงนำเรานะครับเราจะมีคำตอบในชีวิตของเราถ้าหากว่าวันนี้เราใช้ชีวิตแบบขาดทุนไม่ไม่ได้กำไรเลยไม่มีการพัฒนาในแต่ละวันยังไม่มีการเพิ่มพูนในความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆยังเท่าเดิมในพระคำของพระองค์เรายัง ไม่เข้าใจในพระคำของพระองค์อย่างไรก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่พี่น้องเราจะเปลี่ยนแปลงเอเมนนะครับเราจะรับการ เปิดเผยเราจะรับการ ทรงนำจากพระเจ้าแล้วก็ทำตามพระองค์เอเมนนะครับจะมีชีวิตที่ได้กำไรทางในทางที่ถูกต้องได้อย่างไร เราจะมีชีวิตที่ได้กำไรในทางที่ถูกต้องได้อย่างไรพี่น้องนี่คือคำถามที่เราจะต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงเราไม่ต้องการชีวิตที่ขาดทุนเราไม่ต้องการชีวิตที่อยู่กับที่เราไม่ต้องการชีวิตที่ต่ำลงหรือเสื่อมทรามลงไปแต่เราต้องการชีวิตที่ไปต่อเราต้องการชีวิตที่สูงขึ้นมีประสบการณ์แล้วก็ได้กำไรในทุกงานในทุกสิ่งที่ทำไม่ขาดทุนเลย ลงไปแล้วได้ผลตอบแทนได้ลงไปแล้วได้ผลเกิดขึ้นแล้วก็ได้กำไรไม่ว่าจะเป็นงานรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นงานอาชีพทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้วิถีชีวิตของเราเราไม่ต้องการชีวิตที่ขาดทุน แต่เราจะมีชีวิตที่ได้กำไรในทางที่ถูกต้องตามที่พระเจ้าประสงค์ได้อย่างไรพี่น้อง อ่านพระธรรมของพระองค์วิธีการอยู่ในพระธรรมของพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่จะ ช่วยเราให้ทำตามได้ เราไม่สามารถที่จะทำตามพระคำของพระองค์ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์ เราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเยซูคริสต์ในการทำตามสิ่งนั้นเมื่อเรา ทำตามสิ่งที่พระองค์ประสงค์พี่น้องครับชีวิตของเราก็ จะมีกำไรสูงขึ้นทางเดียวจะมีกำไรในทางที่ถูกต้องตามที่พระเจ้าประสงค์เอเมนไหมครับเราจะบอกคนรอบข้างให้มาพึ่งพระเยซูเพื่อจะมีชีวิตที่ได้กำไรได้อย่างไรพี่น้องครับมีคนจำนวนมาก ดำเนินชีวิตแบบ ขาดทุนดำเนินชีวิตที่ตกต่ำลงแย่ลง มีคนจำนวนมากคิดว่าทางที่ถูกต้องแต่ปลายทางนั้นก็คือความมรณา คือการพิพากษาในเมืองไฟนรกพี่น้องมีคนจำนวนมากที่ดำเนินชีวิตที่เป็นแบบนั้นเราจะบอกเขาว่าในพระเยซูมีกำไร เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้คือให้ดำเนินชีวิตในความเชื่อติดตามพระองค์เชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระองค์ชีวิตของเราก็จะสูงขึ้นมีกำไรในทุกๆด้านของชีวิตเมื่อคนรอบข้างเห็นชีวิตของเราเอ๊ะทำไมคุณมี ชีวิตที่มีสันติสุขความชื่นชมยินดีนะความความสุขก็มีเพิ่มมากขึ้น นะกำลังเรี่ยวแรงก็ยังมีมากขึ้นนะแล้วก็งานอะไรต่างๆที่ทำก็ประสบความสำเร็จนะบรรลุเป้าหมายเติบโตมากขึ้นมากขึ้นเมื่อเขามีคำถามเราก็ ตอบพวกเขาว่าพระเยซูคริสต์ช่วยเรา พระคัมภีร์เป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตของเรา เมื่อเราเชื่อฟังทำตามพระคำของพระองค์เราก็สามารถที่จะทำงานยากทำงานที่คนอื่นทำไม่ได้ ทำงานที่ เกินข้อจำกัดของ ของความเป็นมนุษย์ได้ เราก็มีความสุขเราก็มีความชื่นชมเมื่อเขาเปิดใจฟังเรื่องราวของพระเยซูเขาประเสริฐของพระองค์ต้อนรับพระองค์ พี่น้องชีวิตของคนเหล่านั้นก็จะเป็นชีวิตที่ ได้กำไรในการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตาม สิ่งที่พระองค์ทรงบอก สิ่งที่พระองค์ทรงสั่งเราในวันนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดจากพระธรรมของพระองค์เราต้องการชีวิตที่มีกำไรในทุกด้านเราต้องการชีวิตที่สูงขึ้นเราต้องการชีวิตที่ก้าวไปขอพึ่งพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราในการศึกษาพระธรรมของพระองค์แล้วก็ทำตามและขอให้เราได้กำไรในทุกๆด้านเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป